สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมและน้องนะครับ วันนี้ผมกับน้องจะชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินข้าวกินปลาด้วยกัน กับข้าวกับปลาของเราวันนี้นะครับ เป็นลาบไก่นะครับ ผมแล้วก็ต้มไก่นะครับ บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
เย็นมาก
ตกทุกวันเลยนะครับ ผม
ประมาณ 2-3 วันเนี่ย
ใช่ น่าจะเป็นพายุเข้าเนาะวันนี้ก็ผักกับของเรานะครับ ผมมาเป็น10ไร่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดทอดกรอบนะครับผม
ค่อยๆพูด
แล้วก็นี่
มาเลยอะ ลืมชื่อ
<laughs> สะเลียมอ่ะอย่างก็สะเดา
สะเดา
สะเดานะครับผมแล้วก็ผักต้นหมูต้นหมามีโอ้โหมีแบบเต็มเลยครับคุณผู้ชม
เยอะมาก
บรรยายไม่หมดนี่ก็มีนี่
ผักกระตอง
มาข้าวเหนียวของเราวันนี้ก็เป็นข้าวก่ำนะครับผมแล้วก็โรยนี่ครับผมลาบของเราก็จะโรยหอมเจียวไปด้วยนะครับทำให้หอมรสชาติดีนะครับ
นี่คือ the best
ส่วนต้มนี่ก็ เป็นต้มยำไก่นะครับ
แหมน้ำลาย <laughs> น้ำลายไหลเลยอะ
หิวแล้ว วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมาหาข้าวหาปลามากินด้วยกันเลยครับผมไม่ต้องพูดมากให้เสียเวลานะครับ
นั่งรอฝนอยู่ตั้งนานอ่ะก็จะได้กิน
ฝนก็แบบตกโอ้โหแรงมาก
ผมขอซดต้มไก่ก่อนเลย
นี่
แซ่บไหมเนี่ยพี่เกม โอ้สุดยอด แม่ ไม่ต้องใช้ละมือช้อนเนี่ย <laughs> เยอะดิ
เหรอ เป็นไง
อร่อยมาก
ต้มไก่แบบถ้วยพูนๆเลย
มองหาไอ้ผัก แม่สุดยอด ลาบไก่ ไม่พูดเลย หิวกันจริงคุณผู้ชม นั่งรอกับฝนจะหยุดอ่ะ
ทำไปตั้งนานแล้วครับ แต่ฝนแบบตกมา1 ชั่วโมงอ่ะทุกคน
นั่ง
กะจะกินแล้วอ่ะ
แล้วกลิ่นมันหอมอ่ะนั่งโอ้โหนั่งเฝ้า ข้าวหมดแล้ววันนี้
โหระพาก็มีครับ ก็เห็น นี่ครับคุณผู้ชม
อันนี้รสชาติเป็นยังไงพี่เกม
ฝักกระถินอ่อน
ไม่เคยกินนะอันเนี้ย
ขมขม
นะ
อร่อย ชิมดิ เห็นไหม
หอม
เราไปจี่ไฟไง
เฮ้ย
มันก็จะอร่อย
เขาทานไปเกม
ยอดสะเดา
อ๋อนี่เรา ถูกปากผมเลย สุดยอดมาก จะได้ เดี๋ยวติดคอไม่มีน้ำนะ
น้ำฝนไง
โอ้โห เข้ากันมาก
หิวจัดอะ ชิมไก่หน่อยครับผมต้มไก่
อื้อหือ
รอนอน
เขาเรียกว่าออกตัวแรง
เอาก็แรง
ปลายๆก็จะช้าๆหน่อย สุดยอดเลยพี่เกมผักต้นหมูต้นหมา
ยอดเนาะ วันนี้กับข้าวอร่อยครับคุณผู้ชมพูดน้อยๆเนาะกินไปด้วยกันเลยครับผม
ดีที่ฝนตกครับยอดผักเลยที่แบบว่ามันโป่งเร็วมาก ผักข้างบ้าน อืม อืม อืม
เยอะ
อืม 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 ผมติดแล้ว จริง ก็กินคำเท่านี้ไม่ว่ากันใช่ไหมพี่เกม
พิกัดเต็มพิกัด
อืม อืม
ลาบไก่เป็นตัวครับคุณผู้ชมทำเยอะมากในกระทะก็มีครับ
อร่อยแบบเวอร์
ถ้าไม่เผ็ดนุ่นพริกอยู่ในถ้วย จับกินได้เลยพริก
อืม อืม
ผักก็เยอะไม่รู้กินอะไรครับคุณผู้ชม
มันไม่ได้หนีไปไหนอ่ะ แล้วค่อย
ฝนจะตกอะไรกินช้า
อืม อืม สุดยอด
ฝนตกแล้วเก็บเลยครับผมงดกิน
อืม
<laughs>
ลาบกับใบมะกรูดเป็นอะไรที่เข้ากันมาก
สุดยอดเนาะ
ใช่ มันหอมมันกรอบ ต้มก็สุดยอดแล้วพี่เกม ยิ้มทั้งคลิป <laughs> ติดแล้ว อันเนี้ยติดแล้ว
อร่อยหอม อยากกินลาบปลาดุกอีก ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก แต่ผมว่าในบรรดาลาบผมชอบลาบไก่สุดละลาบไก่บ้านโอ้โห ยายผมทำให้กินแต่ละครั้งนี่สุดยอดอะ
ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ผมกินเร็วนะวันนี้ผมหิวจัดลมสั่นมากเลย <laughs> สั่นแบบใจสั่นวิวว่าหิวข้าวเคยเป็นไหม
ฮะ <laughs> คือเวลาเราหิวอะเรากินอะไรก็อร่อย แล้วเจอของที่อร่อยมากเข้าไปโอ้โห จะร้องไห้อะ อร่อยอะ เนี่ย ไม่อยากจะโม้เลย แบบสุดยอด
ต้มไก่มาเป็นถ้วยครับคุณผู้ชม ลาบไก่มาเป็นจาน คุณผู้ชมต้องมาช่วยเรากินนะครับผมเยอะมากวันนี้ ใครดูอยู่ใกล้ๆเนาะ อีกสัก10 นาทีมาถึงนี่มาเลยครับผม
พี่เกมทำมาเยอะมาก
<laughs> ทำไป1หม้อแล้วก็1กระทะเลย แซ่บมาก ลาบไก่ ถ้ามีฟักมาที่กามครับ นอน เข้ากันมาก
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
แค่นี้ก็สุดแล้วใช่ไหมข้าวไม่ค่อยลดเลยนะ ข้าวไม่ค่อยลดเลยนะ
ครับอร่อย
กินแต่กลับเลยนะ
ขอเด้อ <laughs> ข้าวก่ำมันอ่ะคุณผู้ชม เข้ากันมาก หมดเลยยังไง
จะหมดแล้ว
ของดีครับ เมื่อก่อนกินยอดเดียวแบบแอะ ตอนนี้คือ 2-3 ยอดคือโอ้โห ชอบมาก
ที่บ้านมีไหม
ไม่มีนะ
ข้างรั้ว
ไม่มีเลย
ไม่เหรอ
เมื่อก่อนอะเคยมี แต่ตาผมไม่ค่อยชอบฟันทิ้งหมดเลย
หลังบ้านนะมีเห็นอยู่ที่เราไปนี่กันอะ
เนาะ
ที่เราไป
เมื่อก่อนหน้าบ้านมันมี เดี๋ยว รอบหน้าผมจะไปหาเก็บดู จะมี
เหมาะขนาด
สุดยอดวันนี้
มันครบเครื่องเลยเนาะ ใบมะกรูดก็มี ทิ้งไว้นานไม่กรอบ
ใบมะกรูดกรอบอยู่นะ แต่ก็ไม่กรอบเท่าตอนเราทอดมาใหม่ๆ อันนี้มันโดนลมแล้ว
ถ้าไม่กรอบไปเคี่ยวมัน
อ้าว หมดแล้ว
รส
อีกรอบอีกรอบ
นี่
เด็ดเบอร์
กินยัง
ลอง
ลอง อร่อยมากทุกคนนะครับ
ไม่เคยกินอยู่ สุดยอดสุดแล้วผักบ้านๆอ่ะ เข้ากับพวกลาบอะไรมาก เอา
อาหารบ้านๆเรากินกับ ผักบ้านๆเนี่ยเข้ากันสุดแล้ว
อืม
ฝั่งนี้ไม่ถนัดต้ม
อืม
ต้มเป็นถ้วยเลยครับผมต้มอย่างแซ่บเลยนะคุณผู้ชม
อืม
แต่ลาบก็แซ่บเหมือนกันไม่รู้กินไหนดี
อืม
นี่ ไม่ต้องกลัวหมดครับผม
เป็นสร้างนะไอ้ กินกับอะไร
เป็นสร้างไม่ได้อ้วนจะเอ๊ะ
กำเพียงนั้นอะ
กินอะไร
ฮะ ไม่ต้องแบ่งหรอก สุดยอดลาบไก่พี่เกม
แม่ก็เห็น ดอกมันเนาะ มันดีครับทุกคน หมดแล้วฝักมันอ่ะ ฮะ
มันมาก
นี่เหนียวอยู่เอามา อะไรเล็ก นี่
นี่ผมอ่ะ
อะไรเล็กแบบนี้
ไม่เหนียวนะเนี่ย
นี่คุณผู้ชม เนี่ยกำลังมันเนี่ย วันนี้เป็นข้าวก่ำด้วยไง มันลงตัวมากเลยคุณผู้ชม เพราะว่า ข้าวก่ำเนี่ยเวลาเรากินไปมันเรากัดแบบ เม็ดข้าวอ่ะ
มันจะแตกตับแตบตับแตบ
เห็นไหม มันเลยแบบเพลินครับผมมันเลยแบบทำให้กินอร่อยมาก
มันเข้ากัน ดูสิจากผักแบบพูนๆอ่ะ หายหมดเลย ใบมะกรูดไม่ค่อยกรอบแล้วพี่เกม
มันดิ อื้อหือ ชื่นใจ
มีแรงแล้วใช่ไหม
ใจหายสั่นไปแล้ว ไป เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
เดี๋ยวไปนั่งใส่ต้มไก่ต่อ
สุดยอด